สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปในหัวข้อ คุณมีเซนส์ วันนี้นะคะคุณมีเซนส์ของเรา รู้สึกว่าจะอยู่ใน EP ที่เท่าไหร่นะ 22 ไหมคะ พูดถึงตัวเลขไหม <laughs> ต้องพูดถึงตัวเลขไหม เลข 22 เนี่ยค่ะ เลข 2 มันเป็นเลขของคนย้ำคิดย้ำทำนะทำอะไรวนไปวนมานะคะ อยากรู้อยากเห็นช่างจับผิดช่างสังเกตช่างวิเคราะห์เนี่ยแหละคือตัวเลข ความหมายของเลข 22 เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาดูคลิปนี้บังเอิญว่าคุณเกิดวันที่ 2 วันที่ 12 20 21 22 นะคะ คุณจะเป็นคนเนี่ยอย่างที่โบบอกไปเมื่อกี้ นะคะนะเป็นประมาณนี้เลยนะตอนนี้คุณอาจจะอยากรู้เรื่องอะไรบางอย่างที่มา confirm สิ่งที่คุณคิดก็ได้ นะว่ามันใช่แน่มันใช่จริงมันจึ้งจริงอยากรู้ว่าไพ่มันจึ้งจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยรับชมคลิปประมาณนี้ที่ช่องนี้อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะและสำหรับใครที่รอคอยอยู่กดถูกใจรอเลยค่ะเผื่อมันเป็นพลังงานที่ดีๆและเป็นพลังงานตรงจะได้น้อมรับพรกันไปพร้อมๆกับการกดถูกใจให้กับคลิปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่เลยนะคะ8ใบ ตอนนี้เป็นเวลาตอนที่โบอัดคลิปนะคะอุ้ยมันไม่บังเอิญเนาะ มันไม่บังเอิญเนาะตอนที่โบอัดคลิปเป็นเวลา 23:23 น.เอาสิเอาสิเอากับเขาสินะมีเลขซ้ำเลขเบิ้ลใครคิดถึงคุณหรือเปล่าวะไพ่ชุดนี้สงสัยมีใครแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรือเปล่าใบแรกมาเลยค่ะ King of Cups นะคะใบที่2 The Chariot นะคะใบที่3ค่ะ Seven of Wands นะคะใบที่4จ้านะ ชัดเจนเลยว่ามีคนคิดถึงคุณจริงๆด้วยและกำลังจะมาทำงานในความสัมพันธ์กำลังจะมาหากำลังจะมาเจอ โอเค ไพ่ดีหลายๆคนถามว่าทำไมคุณโบเปิดไพ่น้อยจังเลยทำไมแค่8ใบแล้วทำไมอ่านไพ่สั้นจังเลย ทำไมอ่านไพ่ไวจังเลยก็ไม่รู้จะอ่านอะไรเยอะเราเปิดไพ่แค่8ใบอ่ะมันเป็น ข้อความหรือเป็นสารพิเศษที่คุณถูกดึงดูดมาค่ะก็เลยไม่อยากให้ยืดเยื้อมากอยากให้แบบรีบฟังแล้วก็รีบไปทบทวนแล้วก็ไปวิเคราะห์ตามโอเคนะคะนะใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยใช่จริงจึ้งโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะมาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้เลยเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นภาพรวมเนาะจะบอกว่า random ก็ไม่เชิงเพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็จะมานั่งไล่ energy ให้ฟังอีกว่า มันเป็นตัวคุณแล้วมันก็เป็นราศีของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ confirm เพราะฉะนั้นจะพยายามไม่บอกว่ามันเป็น random แล้วกันเนาะ เป็นว่า มันคุณมี sense อ่ะคุณมี sense คุณจะได้รู้ด้วยตัวเองว่าถ้าเกิดว่ามันใช่มันจะใช่ ประมาณนี้นะคะนะคุณที่เข้ามาดูนะคะ ชัดๆเลยคุณอาจจะเกิดในราศีสิงห์และราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีสิงห์ราศีกรกฎและราศีตุล หรือ เด่นๆเลยมิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุม และ ใดๆแล้วคุณที่เข้ามาดูอะค่ะโบมีความรู้สึกนะว่า ไม่ใช่รู้สึกหรอกคิดว่าตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะจะต้องติดเลข3เลข7เลข5เยอะๆนะคะเลข3เลข7เลข5เยอะๆทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่หน้าไพ่กำลังจะบอกมันใช่คุณหรือเปล่า คุณในตอนนี้ พลังงานของคุณอะโบมองว่าคุณเป็นคนที่ ช่วงนี้คิดไวทำไวทำอะไรแบบโหคล่องแคล่วว่องไวมากมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยแล้วเหมือนตัวคุณอะกำลัง อยากจะ เจอใครบางคนอยากจะไปหาใครบางคนกำลังวางแผนที่จะ เดินทางหรือไปเจอกับคนที่คุณแบบรอคอยการรอคอยในครั้งนี้คือแบบรอคอยด้วยความอดทนนะคะ นะเหมือนคุณน่ะรอคอยเขาด้วยความอดทนรอคอยเขาด้วยความรู้สึกที่แบบ มันอบอุ่นเนี่ยโบเห็น energy ของคนที่อบอุ่นเห็น energy ของคนที่ มีความมั่นคงอะค่ะกับความรักกับความรู้สึกที่ดีๆกับใครบางคนเพราะไพ่คุณของคุณ King of Cup แล้วก็ปิดด้วย Strength นะคะ ด้วยหน้าไพ่อ่ะ อันนี้เราต้องกระซิบบอกนะว่า โบเห็นความเป็น ความต่างอะค่ะในความเป็นคู่ของคุณความต่างของคนที่คุณรักคุณอาจจะอายุต่างกับเขาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหน้าที่การงานของคุณอาจจะต่างกันหรือว่าเวลาการนอนของคุณอาจจะต่างกันเช่นเขาอาจจะทำงานตอนเช้านอนตอนกลางคืนคุณอาจจะนอนตอนกลางคืนคุณอาจจะทำงานตอนกลางคืนนอนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ balance กันเลยมันแตกต่างกันแต่คุณก็อดทนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันไปในทิศทางที่ดีอ่ะ โบมองว่าคุณกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปหากันและกันด้วย แต่หนักๆไปที่ตัวคุณนะคุณอยากเจอเขาคุณอยากเจอเขามากๆ energy ของคุณคือคิดถึงเขาจังเลยทำยังไงจะได้เจอกันคนบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำทีเนี้ยโบรู้สึกได้ว่าจากหน้าไพ่อะค่ะ ในช่วงระยะเวลา3วัน3สัปดาห์หรือ3เดือน มันจะมีเรื่องที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตพอสมควรนะมันโฟกัสไปที่เรื่องของสุขภาพอะค่ะ นะ เหมือนตัวคุณเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมันเลยทำให้ อะไรหลายๆอย่างที่คุณ plan ไว้อะมันไม่เป็นตามแผน นะ <coughs> บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของ การภาวะเครียดนะคะภาวะเครียดหรือว่านอนหลับไม่เต็มนอนไม่เต็มอิ่มนอนไม่เต็มที่เป็นอาการของคนเครียดแพนิคหรือว่า วิตกกังวลหรืออาจจะอยู่ในลักษณะของคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อและก็กระดูก นะคะเพราะว่าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะพอถึงวันจริงๆหรือพอถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้เดินทางอะค่ะคุณจะป่วย คุณจะป่วยแล้วก็ทำให้แบบการวางแผนในการเดินทางของคุณที่จะต้องเจอเขามันถูกยืดออกไปอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็แอบเห็นว่าการที่คุณจะเจอกับเขาอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะมีอุปสรรคอะค่ะมันจะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในการพบเจอกันหนึ่งเลยอาจจะด้วยเวลาที่มันไม่ตรงกันนะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นความต่างที่คุณอดทนมาสองเลยนะคะโบมองว่า <coughs> ความสัมพันธ์ของคุณนะคะเหมือน บางคู่บางรายนะคะ อาจจะมี คนในความสัมพันธ์มากกว่า2คนนะคะคุณเขาแล้วก็อีกคนนึงไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่พิกัดใครนะไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวคุณหรือตัวเขานะ มันเหมือนเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีกัน3คนนะคะ แล้วมันก็เลยเป็นอุปสรรคที่จะทำให้คุณแบบ ทั้งคู่ต้องเจอกัน มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณทั้งคู่แบบไม่ได้เจอกันสักทีนะคะหรือเรียกง่ายๆก็คืออุปสรรค ในความรักรักทางไกลก็พอตัวอยู่ละ แถมยังมีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับอีกบุคคลหนึ่งขึ้นมาอีก แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพขึ้นมาอีกเนี่ยทุกอย่างอ่ะ คุณกำลังเครียดแล้วก็กำลังรู้สึกแบบ น้อยใจในโชคชะตาของคุณเหมือนกันนะแอบเห็นความน้อยใจ นะคะแล้วก็ เนี่ยแหละค่ะ การที่ตัวคุณเองแบบ มาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ โบเชื่อว่าคุณเชื่อว่า โชคชะตา มันกำหนดมาให้คุณกับเขาอะ ต้องได้เจอกัน คุณเลยอดทนรอเห็นไหมให้คุณอดทน รอ แล้วอยู่ในพิกัดของไพ่โชคชะตา ส่วนไพ่ความรู้สึกอะมันไปอยู่ตรงพิกัดของ ไพ่ที่คุณกำลังทำงานในความสัมพันธ์ที่มันมากกว่า2คน การเดินทางที่มีซึ่งปัญหาและอุปสรรค การวางแผนการเดินทางซึ่งทำให้เกิดการติดขัด แล้วเท่าที่ดูจากภาพรวมของคุณของหน้าไพ่นะมันทำให้คุณ รู้สึกได้ว่า ความรักในครั้งเนี้ย หรือความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย บางครั้งบางทีคุณก็แอบท้อนะ คุณแอบท้อนะ แล้วคุณก็แอบแบบตัดพ้อกับตัวเองว่าทำไมคุณจะเจอกับความรักสักทีอ่ะทำไมต้องเจอความรักที่มันมีปัญหาและมีอุปสรรคแบบนี้ ทำไมไม่เจอความรักที่มันแบบสมบูรณ์แบบง่ายๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างอันนี้คือสิ่งที่คุณแอบตัดพ้อกับโชคชะตาของตัวเองนะ แล้วก็ แต่ โบก็เห็นเรื่องของคนที่ น้อมรับนะ คุณก็น้อมรับนะในโชคชะตาของคุณนะ คุณก็เลือกที่จะอดทนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆเลย อันนี้โบขอชื่นชมคุณจริงๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆเลย แล้วคุณก็เป็นคนที่มั่นคงอ่ะ มั่นคงกับคนคนนี้มากๆเลย ต่อให้แบบ รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ทั้งความต่างก็มันก็หนักแล้วอ่ะ ระยะทางก็เป็นปัญหาอีกนะ ความสัมพันธ์ที่มันแบบทำให้คุณละลาละลังก็เป็นปัญหาอีก สุขภาพมาอีก อุปสรรคหลายๆเรื่องมาอีก แต่โบเชื่อว่าเร็วๆเนี่ยคุณจะได้เจอกัน นะ น่าจะระยะเวลาประมาณ3เดือน นะคะ หรือนับไปอีกกี่เดือนล่ะ เดือน10อ่ะ เดือนนี้เดือนอะไร เดือน8 8 9 10อ่ะ อีก2เดือน 2-3 เดือน คุณจะมีโอกาสได้เจอกัน อ่ะ ประมาณ 2-3 เดือน คุณจะได้เจอกัน แล้วก็ในการเจอกันในครั้งนี้ มันเป็นการเจอกันที่ทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกได้ว่า โอเค มันคุ้มค่ากับการรอคอย มันคุ้มค่ากับการที่แบบ ฉันอดทนรอคุณมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย โบมองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันอาจจะไม่ได้คบกันนานมาก แต่คุณรู้สึกและสัมผัสได้ว่าคุณคือคู่กัน ทำไมโบแบบ อ่านไพ่แล้วโบมีความรู้สึกในใจว่ามันตื้นตันใจมากเลยว่า รู้สึกว่าเข้าใจความรู้สึกคุณอะ น้ำตาจะไหล <laughs> มันเป็นแบบน้ำตาจะไหล มันคุ้มค่ากับการรอคอยโบบอกคุณได้แค่เนี้ยแหละ บางคนอาจจะเพิ่งคบกันเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี่ย ต้นปี หรือบางคนเพิ่งอาจจะคบกันเมื่อช่วง3เดือนที่แล้ว หรือบางคนอาจจะคบกันเมื่อช่วงปีที่แล้ว เพิ่งคบกันเมื่อปีที่แล้ว เพราะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ใช่แบบ ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาจากเพื่อนหรืออะไรใดๆมาก่อนอะคือคุณเจอกันแล้วคุณแบบ คุณรักเขาเลยอะ มันเป็นแบบ energy ประมาณเนี้ย คุณสัมผัสได้ว่ามันคือความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย โบ ชื่นชมคุณนะ ที่คุณแบบ สามารถ มั่นคงกับความรักในครั้งนี้ได้โดยที่แบบแทบจะไม่วอกแวกเลยอะ ไม่วอกแวกแล้วก็ไม่เอาใจไปให้ใครเลยอะคือไปโฟกัสที่เขาคนเดียวอะ ทั้งที่รู้ว่าปัญหาและอุปสรรคมันเยอะขนาดเนี้ยเหมือนคุณจะแบบ กล้าลงทุนในความสัมพันธ์โบเชื่อว่าในตัวเลขของคุณมีติดเลข7เยอะอย่างที่หน้าไพ่บอกเนี่ย เลข7เลข5เลข3เยอะๆอย่างเงี้ยอย่างที่หน้าไพ่บอกจริงๆแหละเพราะว่ามันเป็นเลขของการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนเรื่องความรักหรือลงทุนเรื่องการงานการเงินก็ดีคุณเป็นนักลงทุนคุณกล้า ที่จะเสี่ยงคุณกล้าที่จะลองนะยังไงก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีความสุขแฮปปี้แล้วก็โชคดีแล้วก็เป็นคู่ กันไวๆนะขอให้โชคดีขอให้รักกัน นานๆนะคะ สวัสดีค่ะ